อนิเมะ Cyberpunk Edgerunners เนี่ยก็จะมีความลับแล้วก็อาวุธต่างๆที่ถูกหยิบยกมาจากในเกมนะครับ โดยก็จะมีอาวุธของตัวละครอย่าง David มาร์ติเนสที่ใช้งานอย่าง Sandevistan แล้วก็อาวุธของ lucy ที่ชื่อว่าไมโครไวนะครับ วันนี้ผมก็จะมารวบรวมความลับ Easter Egg ต่างๆ ที่อยู่ในเกม Cyberpunk 2017 นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับผม Sandevistan เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ที่ด้านหลังของตัวละคร David มาร์ติเนสนะครับ ซึ่งในตัวเกม Cyberpunk 2017 นั้น เราสามารถเดินไปที่ร้านค้าของ Ripperdoc ที่อยู่ตามบริเวณ map นี้เลยนะครับ ให้เราเลือกไปที่ชิปนะครับ แล้วก็จะเจอกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Sandevistan MK1 นะครับ เมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับ เราสามารถอัปเกรดเจ้าตัว Sandevistan ได้ถึงระดับ 5 เลเวลเลยนะครับ โดยผมสามารถที่จะอัพ skill ของ Sandevistan ได้แค่ 3 เลเวลเท่านั้น เพราะว่าเราต้องอัพ skill ในการตอบสนองค่อนข้างสูงนะครับ ความสามารถของ Sandevistan นะครับ สามารถจะเร่ง speed ตัวละครให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะ slow motion ทั้งหมด เราจะเห็นตัวละครศัตรูที่ช้าลงนะครับ แล้วเราสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วในเวลาที่กำหนด ซึ่งเมื่อเราอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ความสามารถพิเศษในการเร่งเวลา แล้วก็สามารถสร้างความเสี่ยงได้สูงขึ้นด้วยนะครับ โดยเราสามารถที่จะเข้าไปอัปเกรด Ripperdoc ได้ ซึ่งผมได้ตามเฉพาะแค่ร้าน Ripperdoc ทั้งหมดด้วยกันอยู่ 3 ขั้นครับ ผมก็จะมีอยู่ตรงบริเวณ map นี้เลยนะครับ ใน map ของตรงบริเวณนี้จะมีร้านค้า Ripperdoc นะครับ เราสามารถพูดคุยแล้วก็สามารถซื้อเข้าจับ Sandevistan Level 2 ได้ครับ และในตรงบริเวณ map ตรงโซนที่อยู่ข้างๆขอบเมืองนะครับ ก็จะมีร้าน Ripperdoc อีกร้านหนึ่งที่เป็นเลเวล 3 ด้วยครับ อุปกรณ์ที่ลูซี่ใช้คือ ไมโครไวน์ จะเป็นอุปกรณ์ที่จะติดตั้งกับแขนของผู้เล่นนะครับ เราสามารถใช้เจ้าอุปกรณ์ไมโครไวน์นี้ได้ที่ร้านวิกเตอร์นะครับ เมื่อเราทำ quest ในการจ่ายหนี้สินทั้งหมดด้วยกันอยู่ 21,000 เรียบร้อย เราสามารถซื้อของใกล้ที่ร้านวิกเตอร์ได้แล้วนะครับ จะมีอุปกรณ์ที่แขนที่ชื่อว่าไมโครไวน์ให้เราสามารถซื้อมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ว่าราคาก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสามารถที่จะโจมตีในระยะประชิดได้นะครับ เราสามารถที่จะพุ่งเข้าไปในการโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และรวมไปถึงยังสามารถที่จะกดค้างในการโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความสามารถที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะฮะและเมื่อเราเอาอุปกรณ์ของ Sandevistan กับอุปกรณ์อย่างไมโครไวน์มาผสมกันนะครับ ก็จะทำให้มีความสามารถที่โหดๆแบบนี้เลยครับ ทางเข้าห้องของลูซี่นะครับจะเป็นบริเวณเดียวกับห้องของจูดี้ครับซึ่งจริงๆแล้วทางทีมงานน่าจะมีการหยิบยกเอาอพาร์ตเมนต์ของลูซี่นะครับมาผสมผสานกับอพาร์ตเมนต์ของจูดี้แต่พอเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บมันเป็นห้องว่างเปล่าครับซึ่งจริงๆอพาร์ตเมนต์ของลูซี่เนี่ยจะต้องอยู่บริเวณข้างๆกับขับเทอร์โบนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปในภายในอพาร์ตเมนต์ของลูซี่ได้ครับแต่เราสามารถเห็นได้ว่าเขาได้หยิบยกเอาอพาร์ตเมนต์ของจูดี้มาใช้งานด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นมุมที่เราเคยเจอกันในเกมนั่นเองนะฮะในฉากต่อมานะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลไนท์ซิตี้นะครับที่คุณแม่ของ david กอเรียได้เข้ามาอยู่ที่นี่ครับแล้วก็จะได้เห็นมุมที่ david ได้นั่งตรงบริเวณนั้นด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นตึกอาราสกะนะครับที่อยู่ตรงบริเวณส่วนของอาราสกะนะครับก็จะมีฉากปลาคู่นะครับซึ่งในคลิปที่แล้วเราพูดไปแค่ส่วนของการตามหาปืนลูกซองเท่านั้นนะครับแต่คลิปนี้เราก็จะได้ดูบรรยากาศของสวนอาราสกะแล้วก็ตึกอาราสกะไปด้วยครับ ในส่วนต่อมาครับนั่นก็คือตรงบริเวณโรงรถของเมนนะครับจะเป็นฉากที่เมนกับ david คุยกันนะครับในตอนที่4นะครับจะเป็นฉากที่ david นั้นเนี่ยได้พูดคุยกับเมนแล้วก็จะมีตรงบริเวณมุมข้างๆกันนะครับจะเป็นมุมเดียวกับที่มีการต่อสู้กับวิกลจริตไซเบอร์นะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็จะมีคอนเทนเนอร์ก็จะเป็นมุมเดียวกับในเกมเลยนะครับ ในฉากต่อมานะครับก็จะเป็นโซนบริเวณท่าเรือฝั่งเหนือนะครับในฉากนี้จะเป็นฉากที่ตัวละครอย่าง david มาเจอกับ JK นะครับซึ่งเป็นคนขาย BD ซึ่งในบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เหมือนกับที่อยู่ในเกมเลยนะครับพอเราเข้าไปด้านในนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีกลุ่มแก๊ง BD ขัดขวางอยู่นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยก็จะมีตัวละคร david ได้เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันกับตัวละคร JK ครับซึ่งแน่นอนว่าในฉากนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งฉากที่อยู่ในเกมแล้วก็ในอนิเมะด้วยนั่นเองนะฮะ ในฉากต่อมาครับคือร้านอาหารที่ลูซี่และก็ david พยายามที่จะแฮกระบบรถนะครับซึ่งก็จะได้เจอกับ Rebecca ที่มีความสนใจให้กับทหารของอาราสกะนะครับในตรงบริเวณนั้นเนี่ยเราสามารถเดินมาที่สถานีรถไฟกลางนะครับแล้วก็เดินเลี้ยวขวามาจะเจอกับร้านนี้ทันทีครับแล้วพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับมุมเดียวกับที่เป็นโต๊ะอาหารที่อยู่ตรงบริเวณนั้นด้วยนะฮะ
Prototype of Ford Technology's latest beauty. The high-speed forearms were originally designed for the military, but they
จริงๆตัวละครคีวินะครับสามารถหลบหนีออกจากเมืองไนซิตี้ได้ครับแต่พอผมเดินเข้าไปดูเนี่ยฮะมันเห็นได้ว่าตรงบริเวณด่านตรวจนะครับมีบริษัทอาราสกาที่มีการคุ้มกันพื้นที่เต็มไปหมดเลยครับเป็นไปได้ว่าถ้าคีวิได้ออกมาจากเมืองนะครับจะต้องถูกบริษัทอาราสกะขัดขวางแล้วก็ถูกฆ่าตายแน่นอนนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะไปไม่รอดนะครับเพราะว่าดูจากการที่ผมขับรถไปนิดเดียวเนี่ยก็ถูกเพ่งเล็งแล้วนั่นเองนะฮะ ในฉากต่อมานะครับคือฉากที่คีวิจะมาอยู่ตรงบริเวณร้าน Box and Slide นะครับแล้วก็จะมีโซนที่คีวินั้นได้เคยนั่งอยู่ด้วยนะครับอยู่ตรงบริเวณถังขยะทั้ง2อันครับแต่พอเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นคนเร่ร่อนนั่งแทนนะครับแล้วก็ของเงินเรานั่นเองนะฮะ
Spare a veteran some change?
Here. All yours.
Why, so good and you. God bless.
ซึ่ง David มาร์ติเนสกับ Rebecca นะครับจะมีการพูดคุยแล้วก็เดินเล่นกันนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีศาลาญี่ปุ่นอยู่ตรงบริเวณตลาดชิบูย่านะครับเราสามารถที่จะไปตรงบริเวณแบบนี้ได้เลยนะฮะ ฉากที่ฟาราเดย์จับตัวลูซี่มาอยู่ที่คอนโดนะครับจะเป็นคอนโดเดียวกับเจฟเฟอร์สันนะครับแล้วก็อลิซาเบธในการทำ quest ในการตามหาเบาะแสคนร้ายที่แอบเข้ามาอยู่ในคอนโดนะครับเมื่อเราเดินไปตรงบริเวณริมสระนะครับก็จะมีฉากเดียวกับที่เราได้เห็นตัวละครลูซี่ถูกจับตัวมาเลยครับซึ่งก็จะถูกหยิบยกมาใช้งานในเกมนั่นเองนะครับแล้วก็ในฉากนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องบินนะครับสามารถที่จะบินมาจอดตรงบริเวณคอนโดของเจฟเฟอร์สันได้ด้วยนั่นเองนะครับตรงบริเวณที่ซาชานะครับได้เดินมาจะมีหลอดไฟ RGB เยอะๆนะฮะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางเดียวกับที่อยู่ทางตานใต้สวนของอาราสกะครับแล้วก็อีกหนึ่ง Easter egg ความลับหนึ่งนะครับที่จะเป็นฉาก Outro หรือว่า End Credit ของอนิเมะ Cyberpunk 2077 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเป็นเพลง Let You Down นะครับที่ได้เห็นตัวละครลูซี่เดินอย่างเหนื่อยๆนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวละครนั้นเนี่ยได้ขึ้นมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเธอแล้วก็ทำการสูบบุหรี่นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวละครอย่างลูซี่เนี่ยดูเหมือนจะเหนื่อยใจนะครับผมคิดว่านี่น่าจะเป็นฉากจบของการที่ตัวละครฟาลโก้มาส่งตัวละครลูซี่ที่อพาร์ตเมนต์ครับและหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ลงไปสู่การ deep down แล้วก็เจ็บปวดกับสิ่งที่ David ได้ตัดสินใจในฉากจบนั่นเองนะครับผมและนี่ก็น่าจะเป็นในส่วนของความลับทั้งหมดที่อยู่ในเกม Cyberpunk 2077 นะครับที่เอามาใช้ในอนิเมะ Edge Runner นั่นเองนะครับผมแล้วก็น่าจะมีอีกนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวผมมารวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแน่นอนนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมานะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมใน part ที่ 1 แล้วแล้วก็มารับชมใน part ที่ 2 ด้วยนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันในวิดีโอตอนหน้าครับแล้วก็สามารถจะไปดูคลิปประวัติตัวละครอย่างอดัมสแมชเชอร์แล้วก็ตัวละครซาชาได้ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ